ผมแห้งมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกนะคะที่พี่แจ็คบอกว่าจะค่อยๆตัดออกตัดออกตัดออกขึ้นไปขึ้นไปใช่ผมเสียๆที่ผมผ่านการดัด แล้วก็การฟอกอ่ะให้มันออกไปให้หมดอ่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลืออีกนิดนึงแต่มันก็นะ มันเบาแล้วมันขาดน้ำหนัก เดี๋ยวพี่จะทำบราซิเลียน แต่ดูแล้วเหมือนว่าโอ้ยผมพี่แจ็คก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าโดนเปียกน้ำแล้วไม่ได้ใดอะค่ะ ไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนนะคะ นี่พี่อ่านี่พี่จะเตรียมตัวไว้สำหรับการเดินทางไปต่างจังหวัด หรือออกแบบไม่ได้เข้าร้านนำผมอย่างเงี้ย แล้วเวลาไปปุ๊บแค่สระๆก็เป็นทรงเลยอะ ตามไปดูนะคะว่าบราซิเลียนจะช่วยได้ยังไง และตอนผมเปียกอะอยู่บนเตียงเป็นยังไง ตามไปดูไป เดี๋ยวไปตามกัน นี่สภาพผมที่แท้จริงเป็นไงคะ ปลายผม ไปเล่าให้ใครฟังเขาไม่เชื่อหรอกนะคะ นี่ ปลายมันฝอย เออที่เห็นในทุกๆวันนะที่เป็นไดและเป็นบ๊อบพองๆอ่ะอันนั้นคือไดนะคะ แต่เวลาโดนน้ำมันเป็นแบบนี้ โอเค เป่าอย่างเดียวในอยู่ในสภาพนี้ยังไม่ได้ใดนะคะ นี่คือบราซิเลียน อืมอืม อันนี้เป่าอย่างเดียวนะคะ มาไดนิดหน่อยนะคะ ย้ำย้ำ เรียบร้อยแล้วจ้าโอเคป่ะเนี่ยค่ะพี่แจ็คชอบมากนะคะก็หลังจากที่เราทำผม Brazilian Blowout นะคะ ข้อแนะนำเลยนะคะคือรักษาเราจะรักษาให้อยู่นานที่สุดนะคะให้ Brazilian เนี่ยตัวเคราตินพวกนี้นะคะอยู่ในเส้นผมให้นานแล้วก็เราต้องใช้แชมพูนะคะแล้วก็อันนี้คือของใช้ที่ร้านนะคะแชมพูแล้วก็ อันนี้ตัวของครีมนวดนะคะแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะคนละสีกันนะคะ นี่คือแชมพูนี่ครีมนวดนะคะอันนี้คือเอาไว้คอยสระผมตลอดนะคือการเติมนั่นเองนะคะแต่อันนี้คือสูตรของผมทำสีนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าผมคนไหนที่ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรแต่ที่เป็นการลดชี้ฟูแต่ว่าทำ Brazilian เนี่ยอันนี้คือแชมพูนะคะอันนี้แชมพูอันนี้ครีมนวดนะคะโอเคเป็นชุดใครชุดมันนะคะ นี่นะคะ happy แล้วก็แต่ว่าเวลาถ้าน้องไปซื้อ after care เขาเรียกว่า after care นะคะไปตามเคาน์เตอร์หรือว่าตามหน้าร้านหรือว่าข้างล่างตรง reception นะคะน้องก็บอกว่าเป็น after care มันจะเป็นแพ็กเกจอีกอันหนึ่งไว้สำหรับไปใช้ที่บ้านอันนี้สำหรับลูกค้าในซาลอนนะคะอันนี้เอาไว้สำหรับสระผมให้ลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วเคยทำ Brazilian ที่เคยเป็นลูกค้า Brazilian แล้ววันหลังอะมาตัดผมที่ร้านอะเราก็เอาอันนี้แหละสระผมให้เขาเป็นการถนอมตัว Brazilian นั้นรักษาให้อยู่นานๆนะคะเหมือนยืดระยะเวลานะคะจากปกติสี่เดือนกลายเป็นได้ตั้งหกถึงแปดเดือนโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันค่ะ